คำว่าสลายขั้วเนี่ย
ที่ในยุคนี้ต้องท้องถิ่น
มันเป็นการพูดให้ดูดี
เพราะฉะนั้นถ้าท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่น
แต่ที่ประชาชนเขาถามตอนนี้เขามักจะบอกว่าให้สลายชั่วก่อน
สามารถมีการวิจัยขึ้นมา แล้วทำสิ่ง
ตอนนี้ที่ประชาชนคาดหวังจะให้เกิดการปฏิรูป
แต่สิ่งที่พรรคเพื่อไทยได้ทำนั้น
กองทัพ
เพียงแต่ก้าวไกล
ให้เป็นทหารอาชีพไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเนี่ย
เช่นกรณีของการปลดล็อกการผูกขาดตุลาการ
มันก็เริ่มน่าจะไม่ค่อยมีความหวัง
ซึ่งมันก็คือเรือไม่ได้
พวกที่ประกอบกำลังเป็นรัฐบาลอยู่ตรงนี้
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หาพันธุ์แท้ยากมาก
จุดยืนมันไม่มั่นคง มันเป็นเรื่องของการรวมตัวของผลประโยชน์
พอเรามานั่งคิดว่าทำไมมันเกิด
ระยะสั้นเฉพาะหน้า แต่พรรคที่จะเป็นฝ่ายค้านเนี่ย
ปัญหาก็คือ ปัญหาของรัฐส่วนกลางอาจจะไม่ได้เป็นปัญหา
ไม่ว่าจะก้าวไกลพรรคเป็นธรรม นะครับ แล้วก็พรรค
แต่ปัญหาของท้องถิ่นอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาของรัฐกลาง
ของท่านคุณหญิงหน่อยเหล่านี้ มันมีจุดยืนที่มั่นคง รับรองได้ว่าแค่หกเดือนเนี่ย
เพราะนั้นตายไปก็ดี
เราจะเริ่มเห็นชัด
เพราะว่าจะได้ไปเห็นชื่อเสียง
ว่ารัฐบาลเนี่ยจะไปต่อ
แต่เขาลืมไปว่า
ได้ไกลหรือไม่ไกล
ยังมีชาวสวน
มองแบบไม่ต้องยุ่งยากเลยนะครับ
เรารู้ว่า
เพราะว่ามันก็คล้ายๆหน้าตา
เด็กเทศบาล อย่าพูดในเรื่องของการเขียนทางการเมือง
ของรัฐบาลเดิม เพียงแต่มีมาบวกในพรรคเพื่อไทย
ครอบครัว บางครอบครัวยังใช้มือถือ
และพรรคประชาชาติขึ้น
Samsung Hero ที่ไม่มีแม้กระทั่งหน้าจอที่จะดู
แล้วพอมองลึกลงไปในพรรคเพื่อไทย และพรรคประชาชาติ
เพราะนั้นไม่ต้องไปพูดว่าเราจะอยู่ทางใด
ก็เห็นใบหน้า คนที่จะเป็นรัฐมนตรีก็เป็นคุ้นๆ
แต่สิ่งที่เราท้องถิ่นทำได้
แบบเดิม มันเลยเป็นตัวบ่งชี้ว่าเอ๊ะ
ในยุคนั้น ผมเข้ามารับตำแหน่งนายกในวาระ
พัฒนาการ ของการพัฒนา
ที่สี่
การเมือง
เราเปิดประชุมสภาสมัยแรกก็คือการปรับเปลี่ยนโครงการ
ที่ประชาชนมุ่งหวังเนี่ย มันจะตรงใจประชาชนหรือไม่
มาซื้อแท็บเล็ต
แต่แนวโน้มเนี่ย
ทุกคน
มันไม่น่าจะตรงใจเพราะว่ารัฐบาลที่เกิดขึ้นเนี่ย
เพราะสิ่งที่เราคิดว่าการที่เราจ่ายค่าแท็บเล็ต
มันไม่ได้ตรงกับเจตนารมณ์ของประชาชน
บาท กับ learning loss ความสูญเสียที่เด็กไม่ได้เรียน
มันเกิดการมากลับขั้วกลับข้างกัน
ซึ่งธนาคารโลกได้ประมาณการไว้ประมาณสามแสนนั่นหมายถึงว่า
ฉะนั้นตรงนี้ ทำให้มองได้ชัดว่า ความคาดหวังของประชาชนก็คือความผิดหวัง
กำไร ในการลด learning loss
แต่ก็คงจะต้องคาดหวังกันต่อไปครับ
เด็กต่อหัวต่อคน แล้ว
อันเนี้ย
ท้องถิ่น
สามารถคิดได้
สามารถที่จะสอนได้
เพราะถ้าเราเห็นตัวเลขชัดเจน
ผมเองได้เตรียม PowerPoint มาบางส่วน
นะครับ สวที่ยกมือให้รัฐบาลผ่านเนี่ย
แต่พอดีฟังอาจารย์หลายๆท่านก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ PowerPoint ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่
ถ้าคนมีความเข้าใจและมีความรู้พื้นฐานระดับหนึ่ง จะเห็นชัดว่าเป็นสวปีกของท่านพลเอกประยุทธ์
นะครับ ผมคิดว่าวันนี้เนี่ย เรามาพูดถึงทำไม
ส่วนปีกของท่านพลเอกประวิตรก็จะยกมือน้อย
ต้องมีการกระจายอำนาจ
ฉะนั้นตรงนี้เห็นเลยว่า
แน่นอนเราพูดกันเรื่องการกระจายอำนาจในการที่เรา
สวในปีกพลเอกประยุทธ์พอมองไปอีกพลเอกประยุทธ์
แก้ปัญหาได้ตรง แล้วก็รวดเร็วแล้วก็สิ่งที่สำคัญ
ก็ลงไปอีกว่าเอ๊ะ พรรคไหนล่ะที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์
คือทรัพยากรซึ่งเป็นสิ่ง
ก็คือ
มีค่ามากโดยเฉพาะเวลา
พรรค รวมไทยสร้างชาติ อันนี้ก็เห็นชัดเจนเลยว่าทำไมรวมไทยสร้างชาติ
เวลายิ่งเนิ่นนานความเสียหายยิ่งมากขึ้น
ถึงได้ร่วมรัฐบาล
เราเห็นในการกรณีของการแก้ไขปัญหาสิทธิมนุษย์ผมคิดว่าถ้าท้องถิ่นมีความเข้มแข็ง
นะครับส่วนพรรคพลังประชารัฐของ พลเอกประวิตรเนี่ย โอกาสจริงๆแล้วเนี่ย
วันนี้ประชาชนคงอยู่ได้
มันน่าจะไม่ได้ร่วมรัฐบาลด้วยซ้ำไป
อย่างน้อยชั่วคราว
แต่ชิงจังหวะรีบมาเสนอตัวก่อนไม่มีเงื่อนไข
ในขณะเดียวกันเราต้องยอมรับนะครับว่า
ตรงนี้เราจึงเห็นชัดเลยว่า
จากการที่รัฐมีส่วนกลาง
สวก็มีการแบ่งขั้วจริง แล้วก็มีการแสวงประโยชน์ระหว่าง
ผมยกเคสกรณีของจังหวัดยะลา
ทีมพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรซึ่งบทสรุปตอนนี้
ลงโลกไปอย่างรวดเร็ว
ถือว่า ทีมพลเอกประยุทธ์เป็นคนได้ประโยชน์สูงสุดครับ
ซึ่งเกิดมาห้า โลก ห้าปีนี้
อันนี้ชัดเลยเพราะว่าไอ้รัฐบาลเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรไหมครับ
ยังไม่มีอะไรแก้ไข คนที่เคยกรีดยางวันได้สิบกิโลวันนี้เป็นโรคระยางร่วง
มันเกิด ขึ้นมาจากพื้นฐานของความความกลัว พอความกลัวปุ๊บเนี่ย
เหลือเพียงประมาณสองกิโล
มันก็เกิดความหน้ามืด
ในขณะเดียวกันยาคายาง
พอเกิดความหน้ามืดมันก็ลิ่งเละลิ่งเร่งรีบปิดเกมที่ให้จัดตั้งรัฐบาลขึ้น
เหลือกิโลละสิบแปดบาท ผมไปเจอชาวสวนคนหนึ่ง
พอลิ่งเร่งรีบปิดเกมเนี่ย
เขาเอาตัวเลขจริงมาให้ผมดูว่านายก
มันไปจบในรูปแบบไหนหรือเปล่าครับ คือ
ผมกรีดยางห้าวันกรีดยางสองร้อยเจ็ดสิบต้น
การแก้ไข ปัญหาหมายความว่าไปตายเอาดาบหน้า
ได้รายได้
ฉะนั้นตรงนี้เราจะเริ่มเห็นร่องรอยของความไม่ตกผลึก
เจ็ดร้อยกว่าบาท หารครึ่งกับคนที่คนกรีดคนละครึ่งเหลือสามร้อยห้าสิบบาท
ลงตัวร่วมกัน แต่ว่ามันจะต้องทุลังกันไป
ท่านลองนึกภาพ
แต่สักระยะหนึ่งเนี่ยเราจะเริ่มปรากฏเห็นความชัดเจนว่าไอ้ความไม่ราบรื่นเนี่ยมันมีอยู่จริง
วัน มีรายได้เจ็ดสิบบาท นั้นหมายถึงความเหลื่อมล้ำที่อาจารย์พูดก็จะยิ่งมาก
แล้วมันพร้อมที่จะขยายตัว
แต่ปัญหาคือห้าปี
ให้เป็นเรื่องใหญ่ต่อไปได้ในอนาคตครับ
ไม่ได้รับการแก้ไข
อายุรัฐบาลไปเนี่ยตอนนี้เราไม่สามารถพยากรณ์ไปยาวได้มากแต่รับรองได้ว่าแค่หกเดือนเนี่ย
เขาไม่รับการส่งเสริมให้มีการกรีดยางเพราะมัน oversupply เพราะนั้นตายไปก็ดี
เราจะเริ่มเห็นชัด
เพราะว่าจะได้ไปปลูกพืช
ว่ารัฐบาลเนี่ยจะไปต่อ
แต่เขาลืมไปว่า
ได้ไกลหรือไม่ไกล
ยังมีชาวสวนรายเล็กอีกจำนวนมากที่ไม่มีแม้กระทั่งจะต้อง
แต่เขาเนี่ยมีเข็มมุ่งแน่ ที่จะต้องอยู่ไปให้ไกลเพราะว่าได้ใช้กองหนุน
เมื่อยางตายแล้วจะไปปลูกทุเรียน
ไปหมดละ
ซึ่งต้องใช้เวลาไปก่อนห้า
ฉะนั้นก็ต้องใช้ระยะเวลาเพื่อสร้างความแข็งแกร่งขึ้นแต่ถ้าเราดูจากปัจจัยสภาวะแวดล้อม
ท้าย การขายสวน
และที่ร่วมมือจับ
เป็นแรง
กันอยู่ปัจจุบันเนี่ย
ความยากจน
มันยากเพราะว่ามันจะเกิดการแย่งชิงผลประโยชน์และการต่อรองสูงฉะนั้นการเดินไปข้างหน้าเนี่ย
ในส่วนที่สอง วันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่า
จะเป็นอุปสรรคแน่แต่ภาพตรงนี้จะชัดเจนขึ้นเมื่อ
ท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่น มีจุดเด่นมาก
ผ่านไปแล้วเวลาประมาณสัก
มีธุรกิจมหาศาล
หกเดือน ระหว่าง เดือนที่สามเป็นต้นไปครับผม
วันนี้เราแทบจะไม่ ที่รู้ดีที่สุดไม่มีใครรู้ดีเท่ากับท้องถิ่น
ไอ้ตรงเนี้ยคำว่าสลายขั้วเนี่ย มันเป็นการพูดให้ดูดี
เพราะฉะนั้นถ้าท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่น
แต่ที่ประชาชนเขาถามตอนเนี้ยเขามักจะบอกว่าให้สลายชั่วก่อน
สามารถมีการวิจัย แล้วทำสิ่งเหล่านี้มาทำให้เป็นรายได้
นะครับแล้วก็ค่อยมาจับมือกันฉะนั้นตรงเนี้ยมันเลยเป็นการพูดทางการเมืองให้ดูดี
ผมคิดว่ามันมีค่ามหาศาล แล้วมาต่อยอด
แต่ความรู้สึกพี่น้องประชาชน
มันก็จะทำให้ประเทศชาติ
ที่เขาเห็นละผลไม่ตรงเจตนารมณ์เขาเนี่ย
อย่างมากมาย
มันพูดไปก็
ประเด็นที่สาม
เพียงฟังให้ดูดีแต่ผลลัพธ์ที่จะออกมาตามนั้นที่ว่าสลายขั้วเนี่ยประชาชนไม่ได้คาดหวังครับ
ผมคิดว่า ยกตัวอย่างจีน จีนเป็นประเทศที่ไม่เคยหยุดนิ่ง
ปรากฏการณ์กองทัพเนี่ยตอนนี้ที่ประชาชนคาดหวังจะให้เกิดการปฏิรูป
ก็คือโอท็อป แต่สิ่งที่พรรคเพื่อไทยได้ทำนั้น
กองทัพ
เพียงยังไม่ได้สุดซอยเท่ากับพรรคก้าวหน้า
นะครับให้มีความเข้มแข็งแข็งแกร่ง ให้เป็นทหารอาชีพไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเนี่ย
ก้าวไกล เช่นกรณีของการปลดล็อกการผูกขาดสุราก้าวหน้า
มันก็เริ่มน่าจะไม่ค่อยมีความหวัง
ซึ่งมันก็คือโอท็อป
นะครับแต่เชื่อว่า อีกไม่นานเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
ผมก็อยากจะรีมายนะครับเพื่อไทยว่าจริงๆแล้ว
ที่ฝ่ายประชาธิปไตยแข็งแรงกลับขึ้นมาอีกเนี่ย
ไม่เคยสร้างอะไรดีแต่สามารถสร้างให้
ณวันนั้นเนี่ยการปฏิรูปกองทัพเนี่ย
เกิดมูลค่าเพิ่มในภาวะ
ที่มันเสียเวลาไปเนี่ยมันกลับจะให้ปฏิรูปได้รวดเร็วขึ้นเพราะมันตอบสนอง
โลกปัจจุบัน ในขณะเดียวกัน ศักยภาพในเชิงธุรกิจ
ความต้องการของประชาชน
ผมคิดว่า
ความหวังเขายังมีอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์และได้เปรียบด้วยนะครับ
เรือในที่ยะลาจาก ซี ไอ ดี พีหัวหินเป็นพืชที่อร่อยมาก
เพราะ จุดยืนเขามั่นคง ส่วนพวกที่ประกอบกำลังเป็นรัฐบาลอยู่ตรงนี้
เรือประเทศอินโดนีเซีย หาพันธุ์แท้ยากมากเพราะเป็นโรค
จุดยืนมันไม่มั่นคง นะครับฉะนั้นมันเป็นเรื่องของการรวมตัวของผลประโยชน์
พอเรามานั่งคิดว่าทำไมมันเกิด
ระยะสั้นเฉพาะหน้า แต่พรรคที่จะเป็นฝ่ายค้านเนี่ย
ปัญหาเรา ปัญหาของรัฐส่วนกลาง
ไม่ว่าจะก้าวไกลพรรคเป็นธรรมนะครับ แล้วก็พรรค
แต่ปัญหาของท้องถิ่นอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาของรัฐกลาง
ของท่านคุณหญิงหน่อยเหล่านี้ มันมีจุดยืนที่มั่นคง
นั่นหมายถึงว่าการที่จะให้รัฐบาลกลาง
ฉะนั้นตรงนี้ การต่อสู้ต่อไปจุดที่มีจุดยืนความมั่นคงเนี่ยย่อมได้เปรียบเป็นเรื่องปกติ
มาดูแลหัวหินซึ่งเป็นพืชที ไอพี ได้
แต่ว่าในระยะต้นมันอาจจะมีเหมือนเสียเปรียบ
แต่ก็อาจจะมีความรู้สึกว่า เขาไม่มีคนดูเวลา
แต่สุดท้ายมันจะไปจบลงด้วยชัยชนะ อาจจะใช้ระยะเวลาไปบ้างครับ
ในขณะเดียวกันที่จะให้รัฐ